สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาถอด เปลี่ยนซีล control เจ้ากาฟิวนะครับ ว่าจะเอามันไปออกงาน แต่ต้องถอดก่อนนะครับ เปลี่ยนซีล control นะก่อนอื่น ผมจะดูก่อนว่ามันจะหมุนน็อตตรงไหน ตรงไหนเป็นตรงไหน มันให้หมุนตรงไหน เอ๊ะมันเอ้ยมันไขควงแฉก นี่ไขควงดาว มันสกัดดาวรุ่งจริงๆนะรุ่นนี้นะ ยังดีอยู่อันนี้ยังเป็นไขควงธรรมดา นี่อันนี้ยังเป็นไขควงธรรมดา ยังพอได้อยู่ แล้วดูข้างหลังก่อน ตัวนี้ยกขึ้นข้างหลัง มีอะไรไหม ข้างหลังก็เป็นไขควงธรรมดา เอาครับ ไปเอาขากล่องมาครับ ถอดกับ นนครับนนบมันปะ
เนี่ยนะครับ
หลายคนบอกว่าอย่าเรียกไอ้แว่นมันสะเทือนใจ มันสะเทือนใจผม มึงถอดแว่นดิจะไม่ได้เรียกไอ้แว่น
เอาสายยาไม่ก็ได้มันหลายสายยาอยู่
จะเรียกมันไอ้เซเว่นอัพ ไอ้เซเว่นอัพเพราะว่าสมัยก่อนเซเว่นอัพมีแต่ตัวผอมๆ
เจ็บวัดไปสู้ข้างหลัง
นี่ไขควงดาด นี่เจอแล้วไขควงหกแฉก หมวก เขาจะหยอกกัน
นี่ก็ ว้าวเมียมกันเลย
ยังก่อน
แต่เธอนะมาแซ่ว่าผู้เบาเลยนะโอ้ย
มาน้ำกันเนาะ
เห็นในเรนนี่
กระเทยนั่นนะเคยว่ายังก่อน ผู้ที่สร้างความสุขชั่วเข้ายังบอกเขาตั้งชื่อกัน อย่าเห็นว่ากระเทยบ่สุภาพก็ว่า ใช่ ชิวยังวะ
รถ
รถมอไซค์
มอไซค์ แม่นเกียร์รวม
บักกัน
ห่างมาได้ก็บ่จักซ่อมมันบ่มีเงินซ่อมมาได้บุ
มันจะมีเงินสอมยัง หูจักตะขี้เขาเอิ้นมีเงินสอมอยู่แต่ว่าหูจักตะขี้
มีบ่ไปซื้อเงินแดกก่อนนะ
มันมีอยู่ตัวหนึ่ง มีน็อตแข็งอยู่ตัวนึง สองตัว น็อตอัน บักกันนี้โมเหลือสองตัวบักไง ใช่เป็นน็อตอย่างบ่พี่น้องเลย เอาไปท่านถามพออยู่
บ่มันเรื่องเหมือนเฮาได้บุ
น็อตอหย่างบ่เนี่ย เดี๋ยวถอดจะได้ไปซื้อมาเปลี่ยน เดี๋ยวรีบถอดก่อน เอ้ย เอาแล้วไป เอาไปเก็บ นี่ครับเอากล้องบอกมากล้องบอกสีแดงมา ถอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ครับ ของพี่กาฟิว พี่กาฟิวจะถอดอะไรบ้างเนาะครอบข้างนอกตัวนี้ถึงจะหลุด มีทำไม เนี่ยผมจะถอดไอ้ตัวนี้ออก ของพี่กาฟิวแต่มันไม่ได้ยกออกด้านข้างนะ ผมดูจากครอบเหล็กที่อยู่ตรงนี้มันน่าจะยกขึ้นข้างบน เอาประแจเบอร์ 10มาครับ ถอดสายแต่ออกก่อน สายแต่ปิ๊กปิ๊ก เอ๊ะเอาคือบหลุดล่ะ หลุดแล้ว สายแต่ปิ๊กปิ๊กออกกัน หมุนออก เดี๋ยวเพิ่งหมุนเนี่ยก่อน มันก็ไม่ต่างกันกับไอ้เจ้านั่นหรอก เอาเบอร์22มา22มา จะได้เปลี่ยนสักทีโอ้ยคือสิมีแห้งเนาะกาฟิวบ่นี่ได้เปลี่ยนออกหรอ
ไปเคลียร์เดี๋ยวงานพร้อม
ได้เปลี่ยนได้ออกงานคือสิมีแห้งวะ เพราะว่ามันรั่วอยู่ตั้งหลายปี2 ปี 3 ปี ผมไม่รู้วิธีเปลี่ยน แต่พอผมลองเปลี่ยนเจ้านีโม่แล้วผมก็รู้วิธีเปลี่ยนครับ นี่แหละเขาเรียกว่า มันต้องลองมันต้องลอง เผลอๆไม่ต้องถอดตัวนี้นะ ยกซีลขึ้นเลย ถอดแค่กากบาทแล้วก็ยกซีลขึ้นเลยครับไม่ต้องถอดไอ้ตัวนี้เลยครับ เนี่ยยกซีลขึ้นเลยนี่ ไอ้ตัวนี้ครอบไว้เฉยๆนี่ ถอดกากบาทออกก็ยกซีลขึ้นได้ครับ บ่มีแต่22นะ
มีอยู่มัน
เก็บออกเอาไว้ซื้อเกือบนี่แม่กุญแจไหม นี่ไว้วางซื้อแท่นเกือบนี่ มันตาบดีเรื่องนี้เอา24มาลองมึงดู24นี่
ได้หลายบ่การ22ตัวมันตาม
22อะไรเอามา ไม่ยากสี่ตามึงเหลียวบ่เห็นมันบ่ได้เดี๋ยวเพิ่มเป็นนั่นๆ22นั่น แวะ
บ่กันมึงอยู่
เอาปากแกเลื่อนอยู่ทั้งหน้ารถบักนี่โมมาไปปีนเอามา แกเลื่อนตัวหน่อย
อ๋อเรา
บ่ล็อกบ่ล็อกไอ้คือไม่เปิดแล้วมาเศร้านี่ นี่ครับ บ่ต้องถามันดอกถอดออกรถ ไม่รอแล้วหำ พี่ไม่รอมึงแล้ว ขี้เกียจรอ ไอ้บ่ถามมึงหรอกขี้ข้านถา เอาไป วางไว้ เนี่ยมันเป็นถ้วยตัวเนี้ยครอบ เอาถ้วยปุ๊บขึ้นนั่นแหละเจอซีนแล้วทีนี้ อันนี้ลงไป เอาคีมล็อกมาคีมล็อกกันใส่ คีมธรรมดามากกันเลย เห็นบ่คีมธรรมดานั่นๆไอ้เหลียวลงไปก็เห็นนั่น นั่นแหละเอาถือกล่องไว้ ทำสะอาดกัน เหมือนจะเคยเปลี่ยน เอามือดึงขึ้นก็ขึ้นไหม ถ้าไม่ทำความสะอาด ดึงขึ้นปุ๊บฝุ่นลงปั๊บเรียบร้อยเลียนเข้าระบบไฮดรอลิก ตีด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 ี มันบูไปวะบูน้ำมันไปวะ ส่งจวกซะเนาะ
เกือบพุ่ง ไหลจวกเลย
มันลงหนีปะ มันไปลงซื้อ มันสิไหลไปลงหม่องเดียวกันนั่น นี่หนึ่งตัว
แข็ง
เอาไว้ตรงนี้ กล่องลงมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรออกมาวะ
บูด
โอ้ ลงไหนละหำ เออ ทุกเขา ถอดออกคือเขามันละ ในตรงนี้ นี่คือซีลีน มันจะมีอะไรสวมอยู่ในนี้อีกแน่นอน ว่ามันบ่ได้ง่ายปานใดดินี่ มันอีหยังสวมอยู่ในนี่วะ
ว่าได้เข้าโลกกึ่งเลย
เอ้าเปิดออกมามันคือบ่พอซีนวะ
อย่าว่าซีนข้างยังหันเลย
ต้องหมุนอันนี้ออกอีกวะ ซีนหรือโอลิงวะ
อันนี้โอลิง
เขาจะเพิ่งถอดขึ้นหมดเขาไปซ้ำนี่ เอาไปตัวเดียว
อย่าบ่ดูดอกคือเก่านะ
ไปตัวเดียวพอ น้ำมันขึ้นไหลออกตลอดวะ กลับบ้านมันสิบ่หล่นดิ
จากเดียว สงสัยมีแรงดันมันอยู่ทางใน
มันบ่มีแรงดันหรอกแต่น้ำมันขึ้นไหลตลอดนี่ ไปถามซื้อซีนกับเจ้า ถามซื้อซีนเอาไปเป็นตัวอย่างหนึ่งตัว อันนี้เอาไว้ก่อน มันดิแก่จังไหนเนาะ หรือมันบ่ได้หัวซีนวะ
อย่าบ่หัว
ไอ้ว่าหัวโอลิงวะ เนาะ
ทางไหน
เออโอลิงนี่แหละ มันบ่มีห้อยซีนหัวเลยไหมเปลี่ยนแต่โอลิงลองมึง เดี๋ยวเปลี่ยนแค่โอลิงลองดูตัวละ20 บาทไป เพราะว่ามันไม่มีร่องรอยออกมาเลยดินี่ซีน มีแต่โอลิงนี่แหละออกไปไปซื้อแต่โอลิงพอ กลับมาน้ำมันก็บ่เต็มถังสิครับ ไปหาถังไอ้นั่นมาห้องไป
ย่านอยู่แล้ว
น้ำมันกลับมาน้ำมันเต็มถังพอดีเลยนี่ ต้องไปหาอะไรมาทำให้มันไหลออกข้างนอก ไหลลงแถบ มันสั่นละง่ามใส่เลย มันไหลแรงอยู่ดินี่ ไหลแห้งอยู่ดินี่ครับ
ไหลแห้ง
เอ๊ะ หลมอยู่แต่หล่นวะ เดี๋ยวมันต้องไปหาแนวมา
คือไหลแห้ง
แต่ว่ามันต้องไปหาแนวมานั่น หาแนวมาเห็ดให้มันไหลออกข้างนอก หาถุงก่อน ถุงให้มันไหลออกข้างนอก นี่ ยังถุงน้ำมันเครื่อง พอดีแหละ อ่ะถือไว้ถืออันนี้ไว้ นี่ก็สิไหลออกมาข้างนอก
ไหลมามันลง
เอา ลมมาบ่นี่
ไปเบิด
งามปานหยัง เอามันไหลออกนี่ ไหลลงล่าง เอาพอ อ่ะเอา ปล่อยมันไหลอยู่นี่แหละ บ่เบิดพ่อถังหรอก
ไปข้าวเดียวเนาะ อยู่ไปข้าวถังเดียว